สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ ท่ามหาราช กับเพื่อนๆ มีซินค่ะ หนูชื่อนาจา แล้วก็ มีเนท แล้วก็มีจินนี่อยู่ด้านล่าง จินนี่อยู่ด้านล่าง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่ท่ามหาราชค่ะตะแล ท่ามหาราชนะคะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเคยเป็นกำแพงพระราชวังทางทิศตะวันตกค่ะ ปัจจุบันนะคะ พัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ
ปัจจุบันนะครับ ทางโครงการได้พัฒนาปรับปรุงจากอาคารพาณิชย์ให้มาเป็น Open Air Shopping and Lifestyle Market เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับ
ทำเลที่ตั้งของท่ามหาราชนะคะ อยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับพระบรมราชวัง วัดพระแก้ว และท่าพระจันทร์ค่ะ เวลาทำการนะคะ จะเปิดทุกวันค่ะ แล้วก็ทุก 10 โมงเช้าค่ะ เป็นต้นไปค่ะ เปิดตั้งแต่ปี 2558 ค่ะ
ในส่วนของสถาปัตยกรรมและการตกแต่งครับ ที่นี่นะครับใช้สไตล์ Colonial Fusion นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างอาคารไทยเก่า และความโมเดิร์นนะครับ เพื่อสะท้อนถึงเสน่ห์ของบ้านริมแม่น้ำครับ ส่วนจุดขายสำคัญนะครับ ก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างการเดินทางทางบกและก็ทางน้ำนะครับ เพราะว่ามีท่าเรือ และเป็นสถานที่พักผ่อน แล้วก็เป็นที่ช้อปปิ้งไปด้วยครับ
อยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ20 ปีได้แล้ว
คนเยอะไหมคะที่นี่
สมัยก่อนนะเยอะแต่ตอนนี้ไม่เยอะแล้ว อืมสมัยก่อนนะคนเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมี อืม
อืม แล้วแบบมีแบบคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็น วัยไหนคะหรือว่าประมาณไหน
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่วัยกลางคนเท่านั้นแหละมาเพราะว่า สมัยก่อนนี่ธรรมศาสตร์เขายังเรียนที่นี่ใช่ไหมคนมันก็เด็กๆมันเยอะไง แต่ตอนนี้ก็คือเขาย้ายไปรังสิตแล้วก็คนก็น้อยลง
อืมค่ะ
เงียบมากไม่เหมือนสมัยก่อนตอนนี้
สวัสดีค่ะ ก็คือว่าอันนี้ตรงนี้คือท่ามหาลัยเนี่ยมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะคะ
ผมมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนแล้ว
ครับผม
คนเยอะไหมคะ
กลางๆอะครับมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าท่องเที่ยวอ่ะเขาคนเยอะถ้าเกิดหน้าโลคนก็ไม่ค่อยเยอะ
อืมค่ะ แล้วแบบ ช่วงอายุรุ่นคนที่มานี่ประมาณไหนอะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น มันทุกช่วงอะครับ20 ถึง 30ประมาณ30ถึง มันมีทุกช่วงอายุเหรอ
อืมค่ะ
เออ
แล้วสภาพแวดล้อมที่นี่ถูกใจตรงไหนบ้างไหมคะ
ถูกใจ
ชอบอะไรบ้างไหมคะ
สภาพแวดล้อมที่นี่ก็ชอบ ที่ทำงานมันติดกับแม่น้ำอะมันโล่งอากาศโปร่งโปร่งใส
อืมค่ะ
โล่ง
แล้วก็แบบถ้าสมมติมีตรงไหนให้ปรับปรุงอยากปรับปรุงตรงไหนบ้างไหมคะ
ปรับปรุงเหรอครับ ปรับปรุงก็ไม่ค่อยมีเท่าไม่มีอะครับที่ปรับปรุงก็เห็นว่าร้านยังไม่พบก็อยากจะให้มีเซเว่นเส้นหรืออะไรมาเปิดมันจะได้ดูแล้วคึกคักมากกว่านี้
อืมค่ะ
อย่างเช่นว่ามีร้านอะไรมาเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ